พบพ้อกับช่องคนมักเลาะอีกคือเก่านะจ๊ะทุกคนจ๋า วันนี้เรามาถึงป่า 8 โมงเช้านะคะทุกคน เราจะพาทุกคนไปหาเห็ดนะคะ ที่เก่าเวลาเดิมนะคะทุกคนค่ะ พิกัดของเราอยู่ที่บ้านหนองห้างนะคะ ตำบลหนองห้าง โอ้ย ยุงกัด อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ไปจ้า ไปลุ้นนำคนมักเลาะว่าเฮาสิหมานบ่เนาะค่ะ ไปกันเลยจ้า ดอกหนึ่งค่ะ สวยๆ งามๆ จ้า ดอกหนึ่งค่ะ ดอกแรกแหกหมานเด้อ นี่มันหมานค่ะ ดอกหนึ่งสวยๆ สวยงามจ้า เห็ดดอกหนึ่งค่ะทุกคน นี่ตะไคร้ขาวค่ะ ตะไคร้ขาวค่ะ ทุกคน ดอกหนึ่งค่ะ สวยงามจ้า ดอกหนึ่ง โดนกินไปแล้ว โอ้ ดอกใหญ่ ดอกสวยแฮงค่ะพี่น้องค่ะ สวยงามมากค่ะ ตูม นี่ดอกหนึ่งนะคะ นี่มันหมานค่ะ นี่ดอกสวยมาก ดอกงามแฮงค่ะพี่น้องค่ะ สวยงามจ้า สวยงามค่ะ ว้าว ดอกใหญ่มาก จักดอก โอ้ ถือเครือแล้วนั่น เครือปาดแล้วนะ อยู่ในใบตองเนาะ จะค่อยสิเห็น
เป็นฝาแฝด
โอ้
นั่น เอา
ฝาแฝดสวยๆ จ้า มีดอกเดียวในโลกอีกแล้ว หลบปังงัง หมานๆ ค่ะ อันนี้ค่ะเนาะ ได้หลายเติบอยู่ค่ะ พอได้ป่นได้แกงอยู่จ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะ พ้อกันคลิปใหม่นะคะ